สวัสดีครับวันนี้เราจะมาจับโปรกันนะดูชื่อครับดูชื่อแคน นี่ครับแคน นี่ครับ โปรครับโปร อย่างกับเล่นในสงครามอะไรก็ไม่รู้ โห นี่ครับ80กว่าแล้ว โอ้ย ระเบิดเยอะมากครับ แคนนี้เล่นระเบิดเก่งมากครับแคนของพวกนี้ ระเบิดเก่งครับ โอ้โห เก่งมากครับ สุดยอดครับโอ้โห โอ้โหระเบิด สุดยอดมากเลยอ่ะ ต้องเดินไประวังครับโอ้อะไรเนี่ยอ้าวใครวะ นี่ครับ HIZZ นี่ครับ นี่ ดีครับดี จัดว่าเด็ดอ้าว ทำความผิดแล้วไล่ออกจากห้องนี้ ดีมาก ฝาก GM ด้วยนะครับ แบนครับต้องแบนนี้ต้องแบนแล้ว